คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bandito นะครับ มาแวะเข้ามาจับเป็นเกมแรกแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม รอบนี้มีเข้ามาที่ห้าร้อยนะครับ bet แรกนี่ผมขอจัด bet สิบไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม รอบนี้ผมยังไม่ใส่ auto นะครับ ดูดิว่าทุนห้าร้อยจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้มาทำคลิปลงให้ดูนะครับ ไม่ค่อยสบายครับคุณผู้ชมก็เลยพักผ่อนไปหนึ่งวันนะครับ วันนี้กะว่าจะมาจัดเต็มที่แล้วกันคุณผู้ชมหากมีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ ถือว่าชดเชยเมื่อวานแล้วกันนะ นะ ไปต่อเลยครับผมโอเคสวย ไหลต่อเพื่อน ได้มาที่หนึ่งร้อยครับคุณผู้ชม เกมนี้ไม่มีให้ซื้อฟรีนะ ลุ้นเข้าฟรีเองนะครับ แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชม ดวงใครดวงมันนะ เดี๋ยวจบเกมนี้ผมว่าจะแวะเข้าไปเล่นเกมไก่ชนสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม เดี๋ยวเกมนี้ให้รอดแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ทุนน้อยแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวผมลองเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะครับ เป็นเบ็ดสามสิบดูนะอื้อหือ เรียบร้อยครับผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่านะ เบ็ดสามสิบนะครับ แตกสัก สองสามพันนี่ผมเลิกเลยนะท่านผู้ชมรอบนี้ไม่หวังเยอะนะครับ ขอแค่ได้กำไรก็พอนะ จะได้ไปต่อเกมอื่นนะครับ มารอบนี้ได้มาที่ห้าร้อยสิบนะครับบอกเลยเกมนี้ถ้ามันแตกก็แตกดีนะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นเกมที่เข้าฟรียากนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องคอมโบนี้ก็ไหลดีพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ เคยแตกนอกมาแล้วนะท่านผู้ชมเกมนี้นะครับ มาสามฟรีหรือเปล่า โอ้โห ถ้ามานี่บันเทิงเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับผมได้มาที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ยังเหลือหมุนฟรีหกรอบนะคิดดูท่านผู้ชมกำไรเน้นๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้วินมาที่ สี่พันหกร้อย แล้วนะครับ โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ สองพันสามร้อย นะ เก็บต่อคูณยาวเลยครับท่านผู้ชม มา รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอเคไหลไปเพื่อน อืมคูณยี่สิบสองครับท่านผู้ชมเอาแล้วไงจังหวะนี้จัดไปครับผม โอ้โห ดอกสุดท้ายครับท่านผู้ชม แม่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม รวมยอดเลยนะครับหมุนฟรีสิบสองรอบนะครับเบ็ดสามสิบก็ได้มาที่ หมื่นแปดพัน นะโอ้โห ดอกสุดท้ายสุดจัดครับท่านผู้ชมเจอแบบนี้ไปต่อดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมไม่ไปต่อแล้วกันนะเดี๋ยวไปต่อเกมไก่ชนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ